แต่พอตอนหลังเนี่ยพอมันติดใจแล้วเนี่ยบอกแม่ขอซื้อเป็นลูกค้าถาวรเลยนะคะเนี่ยตัวนี้
ใช่แล้วก็ไปป้ายยาคนอื่นต่อด้วย
ใช่ ใช่ป้ายาพวกเพื่อนๆนะทุกคนชอบหมดมันดีจริงๆเออ
ติดใจมาก ก็เลยต้องซื้อซ้ำ
เขามาร์กหน้าเสร็จนะเขามามาร์กพุงด้วย
เออใช่
เออน่ารักกว่าแกจะจบเรื่องท้องกันเนี่ยนะใช้เวลาประมาณแบบโอ้โห
เกือบชั่วโมงอ่ะก็จะละเลงอะไรเงี้ยแม่ก็อยู่ให้กำลังใจช่วย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาเป็นคลิปอัปเดตสกินแคร์นะคะในเวอร์ชันคนท้องเนาะ
อืม จ้ะ
พอรู้ว่าท้องก็เลยต้องมีการอัปเดตสกินแคร์นิดนึง เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนใช่
มันต้องเปลี่ยนแปลงอืม
เพราะบางอย่างเราก็ไม่สามารถใช้ได้อะไรอย่างนี้เนาะ เราเราก็เลยแทบจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ
ใช่
ก็คือมีบางอย่างที่ก็ไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีบางอย่างที่ยังคงใช้อยู่ก็มี ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง
อืม
ก็จะอัปเดตตั้งแต่หน้าจนถึงตัวเลย เพราะคนน่าจะถามด้วยว่าตัวใช้อะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะคะ
อ่าถูก
ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ไว้เลยนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะ
พอท้องใช่ไหมก็เลยแบบปรึกษากับน้องนุ่นว่าแบบเออตัวไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไร
อืม อืมอืม
น้องนุ่น The Afternoon นะคะ เพราะว่าเราก็ยังคงอยากใช้สกินแคร์ของทาง
ค่ะ
The Afternoon อยู่
ใช่
ลองปรึกษาน้องดูว่าแบบตัวไหนที่เรายังใช้ได้อยู่แล้วตัวไหนที่เราควรหยุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องก็แนะนำมาว่าจริงๆตัวที่เราใช้อยู่แล้วก็คือไอตัว
อืม อืม
Sculpella Cream นะคะกับไอตัว โอ ทู Cream อ่ะไอ Sculpella Cream ตัวเนี้ยที่จริงๆที่เราใช้กับตัวเครื่องอ่ะเราก็ใช้ได้เหมือนเดิมแต่เราแค่ไม่ต้องใช้เครื่อง
อ่า
พอเราท้องใช่ไหมสามเดือนแรกอ่ะก็จะมีหน้าแห้งแห้งไม่พอก็มีสิวมันก็คือจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แต่บริเวณ T-zone เราค่อนข้างแห้งมากเราก็เลยยังต้องใช้ไอตัวคอลลาเจนเจลตัวนี้อยู่เพราะว่ามันก็จะช่วยความชุ่มชื้นให้กับหน้าเรามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้หน้าเรามันยังเปล่งปลั่งเหมือนเดิมคนก็ทักว่าเออพอท้องแล้วทำไมปกติแล้วน่าจะโทรมน่าจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือหน้าเราดูเปล่งปลั่งก็เพราะว่าเรายังใช้ตัวนี้อยู่นะคะแต่แค่ว่าเราไม่ใช้เครื่องเท่านั้นเองแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ท้องก็ใช้ต่อไปกับเครื่องนะคะแล้วเราก็ยังชอบในการที่เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วค่อยเอาออกมาใช้
อืม หน้าดูสวยอืม อืม อ่า เออ อืมต้อง เย็นสบายใช่ไหมลูกอืม
พอรู้สึกว่ามันสดชื่นใช่แล้ววันไหนที่แบบอยู่บ้านเรารู้สึกว่าอยากเพิ่มคอลลาเจนให้กับหน้าก็คือเราก็โบกเลยทั้งหน้าเอาง่ายๆว่าใช้เหมือนคล้ายๆมาสก็แบบใช้เป็นเหมือนแบบ
อืมอืม อืม
overnight mask ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนตัวที่สองที่ยังใช้อยู่นะคะของ The Afternoon ก็คือตัวนี้ตัว
ค่ะ
โอ ทู Serum ซึ่ง โอ ทู Serum เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้นในช่วงที่เรามีสิวฮอร์โมน
อืม
คือเราจะมีรอยสิวตรงบริเวณใต้คางเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมช่วงตอนสามเดือนสี่เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราใช้อ่ะ <coughs> เรารู้สึกได้ว่ารอยสิวเราหายเร็วขึ้น
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราไม่สามารถไปเลเซอร์ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมยาสิวบางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะมันค่อนข้างที่จะแรงเกินไป
อืม
เอ เอช เอ บี เอช เอ อะไรเงี้ยเราก็
ไม่ได้เลย
เราก็ตัดออกไปเลยอะไรเงี้ยคือบางคนก็พูดว่า
อืม
บี เอช เอ ใช้ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราเรา safe ดีกว่าโดยการที่เราไม่ใช้
เซฟ อื
เรตินอลก็ตัดทิ้งเพราะเราก็ไม่ใช้แล้วอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ววิตามิน A ก็ตัดทิ้งไม่ใช้นะคะ
อืม
เลยจะเหลือประมาณนี้สำหรับหน้าที่เรายังใช้ได้ของ
อืม
The Afternoon
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาร์คหน้ามาร์คหน้าเนี่ยเราก็ยังใช้อยู่ตัว Hydrating Face Mask นะคะ ตัวนี้ของ d e m o r e l y นะคะ เป็น Mask Sheet พอมันใช้แล้วอะเรารู้สึกได้เลยว่าหน้ามันเด้ง แล้วก็ชุ่มชื้น แล้วพอเราแต่งหน้ารู้สึกว่าหน้าติดมากขึ้น เพราะว่าช่วงที่พอท้องอะเรารู้สึกได้ว่าหน้าเรามันแห้งมากจนถึงขั้นว่าแบบเออแต่งหน้าไม่ติดอะ
อืมใช่โซมไปพักหนึ่งนะลูกอ่ะอืม
ปกติ อืมปกติเราคือหน้าแห้งอยู่แล้ว แต่พอด้วยฮอร์โมนมันเลยดูดน้ำไปหมดเลย
ใช่ อืม
ขนาดทานน้ำเยอะมากอะไรเยอะมากนะมันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรเงี้ยแต่มาร์คตัวเนี้ยช่วยมากแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบ
ไม่ช่วย
ตอนแรกอะน้องนุ่นส่งมาให้ใช้ก่อนท้อง แล้วพอใช้ปุ๊บบอกน้องนุ่นว่าติดใจมาก
เออ
ก็เลยต้องซื้อซ้ำเออแล้วโชคดีที่ว่าพอท้องแล้วก็ยังใช้ได้อยู่
อืม อืม
พอรู้สึกว่าตอนนี้ใช้ติดติดกันมาแล้วรู้สึกได้เลยว่าเออหน้ามันชุ่มชื้นขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบ T-zone แห้งเหมือนเราอะตัวมาร์คตัวเนี้ยก็คือช่วยได้มากจริง
อืมเขามาร์กหน้าเสร็จนะเขามามาร์กพุงด้วยเออน่ารักเชียวแล้วแบบมันทำให้แบบเขาบอกว่ารู้สึกว่าเย็นเย็นสบายสบายเล่ย
ๆเออใช่ ใช คือมันก็ทำให้เหมือนแบบเออเราไม่คันด้วยไม่อะไรด้วย เพราะมันก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเพราะว่ามันมีตัว
เออ ใช่ใช่ใช่
hyaluronic acid ที่แบบเข้มข้น
อืม
อืมก็เลยรู้สึกว่าเออช่วยได้เยอะ
มันช่วยได้เยอะมากๆอืม
แล้วก็พอเราใช้อันนี้ปุ๊บเราก็ไม่ได้ใช้ตัวไฮยาตัวอื่นแหละพอเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เข้มข้นพอแล้วไม่อยากใช้เยอะมากจนเกินไปด้วยเออที่จะไปเน้นคือจริงๆจะไปเน้นตัว
อืม เพียงพอ อืมหือใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าเออตัวมันจะขยายขึ้นใช่ไหมก็เลยต้องไปเน้นตรงนั้นมากกว่า
อืม
แต่สำหรับมีเอง The Afternoon อะคนที่ไม่ท้องก็ยังสามารถใช้ได้อยู่มีก็จะมีสอง
ค่ะ ใช่
ตัวที่ตอนนี้ใช้เป็นพิเศษ
ประจำเลยทุกคืนเลยนะคะนี่ค่ะตัวนี้แนะนำเลยนะคะตัวที่หนึ่งนะ
อ่ะมีหยิบมา
Prickly Pear เนี่ยนะแม่บอกเลยว่าตัวนี้นะช่วยทำให้ผิวแม่เนี่ยแข็งแรงแล้วก็เนื้อผิวเนี่ยคือสม่ำเสมอและหน้า glow เออสีผิวสม่ำเสมอแล้วทำให้หน้านี่ดู
สีผิว อืม
glow
อืม
นี่คือไม่เคยขาดเลยนะนี่เรื่องจริงไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านหรือไปต่างประเทศนี่ไม่มีวันลืมแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เป็นลูกค้าน้องนุ่นนะบอกเลยนะว่าซื้อจริงๆด้วยนะเพราะตอนแรกเนี่ยเขาส่งมาให้รีวิวแต่พอตอนหลังเนี่ยพอมันติดใจแล้วเนี่ยจะไปขอฟรีไม่ได้ละบอกแม่ขอซื้อเป็นลูกค้าถาวรเลยนะคะเนี่ยตัวนี้
ใช่แล้วก็ไปป้ายยาคนอื่นต่อด้วย
ใช่ ใช่ป้ายาพวกเพื่อนๆนะทุกคนชอบหมดเขาบอกเลยนะว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเพราะเขาทาตัวนี้ไปปุ๊บนะหน้าเขารู้สึกเด้งลูกแล้วก็ฉ่ำของเขาดีจริงๆ
อืม ของดีจริง ใช
ใช่ใช่แล้วมาตัวที่สองน้องนุ่นเขาก็แม่แนะนำอีกแม่ขาถ้าแม่เนี่ยนะคะอยากหน้ากระจ่างใสแล้วก็กระลดลงนะคะแล้วก็ฝ้าลดลงนะหนูแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
่ ป้า
เอ็ม ดี Formula หลานแม่
อันนี้น่าใช้จริง
จริงหลานแม่นะหยดนะคะทุกคืนนะหลานแม่เขาก็หยดทุกคืนนะสองสามหยดนี่ส่งข้อความมาเลยป้าขาหน้านี่เหมือนนีออนอะหน้ามันขาวใสมาก
อืม
อันนี้อันนี้แบบแนะนำอีกตัวเลยนะว่ามันดีจริง ๆ ดูแม่พูดสิ มันดีจริง ๆ
อืม
สุดยอดมาก อืมนี่
อันนี้ก็เป็นฝั่งสำหรับคนที่ไม่ท้องแล้วก็สามารถใช้ได้ของ
ค่ะ
The Afternoon นะคะ
ใช่ใช่อืม
ก็ลองไปดูกันได้นะ คือจริงๆผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็น้องนุ่นให้คำปรึกษาได้ดีมาก
ใช่
คือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย ก็แบบปรึกษาน้องเขาไปได้เลยว่า
อืม
เออ แนะนำสกินแคร์ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่อืม
ต่อมาสำหรับเราสำหรับคนท้องต่อละกัน
ค่ะ อ่า
คือจริงๆเราก็มีตัว สอง ตัวที่มาใช้ในช่วงท้องก็คือของ
อ่า
Preg Skin เลยก็คือตามชื่อเลย Preg Skin ก็คือสำหรับคนท้อง
อืม อืม
ตัวที่เราใช้ก็คือตัว Blemish Control Skin Clearing Serum คือตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เรารู้สึกว่ามันอ่อนโยนที่สุดแล้วสำหรับคนท้อง
อืม
เพราะว่ามันเป็นตัวลดรอยจุดด่างดำต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากสิวต่างๆบนหน้า
อืม
คือมันไม่มีวิตามิน A ไม่มีเรตินอล ไม่มี salicylic acid ไม่มี benzoyl แล้วก็ peroxide เออคือมันไม่มีพวกสกินแคร์พวกเนี้ย
อืม
มันไม่มี chemical พวกเนี้ย เลยทำให้รู้สึกว่าเราสบายใจในการที่เราจะใช้
อ่า save save ตัวเรา
ก็เลยรู้สึกว่าเออ happy ตอนนี้ที่ใช้มาก็ขอบคุณ Preg Skin นะคะที่ส่งมาให้
อืม
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ใช้นะคะเป็น moisturizer นะคะ อันนี้ก็จะสลับสลับกันไปเนาะ ก็คือจะเป็นตัว brightening age defying moisturizing facial cream นะคะ ตัวนี้
อืม
เออทั้งสองอันอะกลิ่นดีด้วย
อืมใช่
อืมอย่างที่บอกใช้แล้วสบายใจ เพราะว่ามันก็ตามชื่อ
อ่า
Preg Skin สำหรับคนท้อง
คนท้องใช่
คือจริงๆเราเปลี่ยนจนถึงกระทั่งแบบโฟมล้างหน้าด้วยนะเพราะว่าบางอย่างเราก็โฟมล้างหน้าเราก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ใช้โฟมล้างหน้าของทาง
อืม ไม่มั่นใจ อืม
Preg Skin ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้คือ CeraVe CeraVe คือมันเป็นเวชสำอาง
อืม
อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน แต่ว่าเรา
อ่าแนะนำ
แนะนำว่าคือปกติเราใช้ CeraVe อยู่แล้วแหละ เราก็เลยมาหันใช้ CeraVe มากขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมัน safe เพราะมันเป็นเวชสำอาง
อืม
แล้วก็รู้ได้ว่ามันเออปลอดภัยแน่ๆอะไรเงี้ยตัว
ใช่ใช่
cleanser ของเราที่เราใช้อะเราชอบอยู่แล้วเราก็ใช้อยู่แล้ว
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออมันปลอดภัย ก็จะสลับใช้ระหว่างตัว CeraVe ตัวที่มันเป็น cleanser สีเขียวขวดเขียวกับอีกอันหนึ่งที่มันเป็นตัวของ Preg Skin นะคะ
อืม ค่ะ
มาต่อที่ตัวคิดว่าคนน่าจะแบบอยากรู้ว่าว่าเราใช้อะไร
เออ
คือกลัวมากเรื่องท้องแตกลาย
ใช่ทุกวันประโคม
ก็เลยพยายามชโลมทุกอย่างที่สามารถชโลมได้ ถ้าวันไหนยิ่งอยู่บ้าน คือตอนเช้าตื่นมาอาบน้ำเสร็จก็คือ
อืม ชโลมเลย
ชโลมเลย แล้วก็ตอนเย็นอาบน้ำเสร็จก็ชโลมต่อ
ชโลมอีกอืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่ากันไว้ก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือตอนเนี้ยห้าเดือนกว่าก็ยังรู้สึกว่าโอเคท้องมันก็ยังไม่แตกมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกว่าพยายามอยากจะ maintain ตรงนั้นให้ได้จนถึงคลอดแต่ก็ไม่รู้ว่าเดือนที่แปดกับเดือนที่เก้าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็เท่าที่ทำได้
เออ จะได้แค่ไหน เออ อืม
อ่ะอย่างที่บอก CeraVe ก็ยังมีใช้อยู่ เพราะตัว
อ่า
CeraVe Moisturizer ที่เป็นตัว Body Cream มันเข้มข้นที่สุดแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าราคาน่ารัก ถ้าเทียบกับ Moisturizer ตัวนี้
อืม
นะคะ คือ CeraVe อ่ะเข้มข้นพอๆกัน
อืม
ถ้าให้เทียบนะ
อ่า
ราคาน่ารักหนึ่งสองกลิ่น
อืม
คือกลิ่นของ La Mer อ่ะมันก็เป็นกลิ่นที่มันแบบ relax กลิ่นอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ CeraVe มันเป็นเวชสำอางใช่ไหมมันก็ไม่มีกลิ่น
อืม อื
แต่เรารู้สึกว่าพอเราใช้
ม
La Mer แล้วเรา happy แบบเรา relax เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากได้ความเข้มข้น
อืม
แล้วไม่อยากให้เสื้อผ้าเหม็น
อ่า
CeraVe ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่แบบ
ตัวเลือกที่ดี
ที่ดีแบบเป็น dupe ของกันและกันได้ เพราะว่าหนึ่งกระปุก La Mer มันหนัก ถ้าเราไปต่างจังหวัดเราไม่สามารถพกไปได้
อืม
แต่ถ้าเป็นของ CeraVe มันมีทั้งหลอด มีทั้งกระปุก มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็สามารถที่จะเอาพกพาไปได้ ทดแทนกันได้ในระยะหนึ่ง
อ่า
แต่สำหรับ La Mer กระปุกเนี้ยมันคือ
อ่า
the body cream เราใช้ทาท้องมากที่สุด แล้วในส่วนอื่นๆ เช่น ข้อศอก ข้ออะไรอย่างเงี้ย แบบเข่าทาขาอะไรเงี้ย ก็ใช้แต่ไม่ใช้หนามาก แต่ว่าจะเป็น body cream ที่ใช้ทุกวัน แล้วก็แพงด้วย
อ่าเพราะว่า save ไง save นิดนึง
ก็จะ save หน่อยใจใช้ในบนท้องเยอะที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะใช้เราก็จะมีใช้สองตัวที่สลับกันตอนนี้คือตัวนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นแบบนี้เพิ่งสั่งหลอดใหม่ไป
อืม
ก็คือตัวของ Clarins นะคะ เป็น Body Partner เป็น Stretch Mark Expert Help Reduce the Look of Stretch Marks ก็คือไม่ให้มีรอยแตก อันนี้คือจะช่วยลดรอยแตกได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วย prevent ไม่ให้เกิดรอยแตกด้วย
อืม
ก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยเยอะที่สุด
เยอะใช่
แล้วก็จะทาบริเวณตรงที่เรารู้ว่ามันจะเกิดรอยแตกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
มัน จะแตกแล้วอืม
ทาไว้เยอะๆ อันนี้จะเป็นตัวแรกเลยที่ทาลงบนตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจนคลอดเนี่ยเราใช้ไปกี่หลอด
เออ
เราอยากรู้เลยเราจะเก็บไว้
จะชโลมโอ้ยทุกวันนี้แบบท้องนี่มันแผลบอะ
ทุกวัน อีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้มานะคือเป็น Ever Eden นะ เป็น Nourishing Stretch Mark Cream เหมือนกัน
เยอะแยะไปหมดอืม
ใช่ มี jojoba oil Mango Butter แล้วก็
อืม
Centella ตัวเนี้ยก็ความเข้มข้นคล้ายๆกัน
อืม
เราก็เลยจะใช้สลับกัน ก็เลยจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันนะคืออะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆอะถ้าถามว่าชอบอะไรชอบชอบ Clarins
อืม
แต่ตัวนี้ก็ใช้ คือบางทีใช้สองตัวพร้อมกันเลย เพราะรู้สึกว่า
เออ ไม่มั่นใจ
สบายใจ
เออใช่เห็นละโอ้
<laughs> สบายใจ
ยอืม
จนเต้แบบรังเกียจอะแบบไม่กล้าจับแล้วอะไม่กล้าจับท้องแล้วเพราะแบบ
อืม อืม
มันมันมากอะแต่เราก็บอกว่าแบบเออไม่ได้เรากลัวมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างที่บอก
อืม ใช่
stretch mark ก็จะเป็นสองตัวนี้ที่ชอบมากๆตอนนี้แล้วก็ต่อมาเป็นพวก
ค่ะ อืม อ่ะ
oil
กว่าแกจะจบเรื่องท้องกันเนี่ยนะใช้เวลาประมาณแบบโอ้โห
เกือบชั่วโมงอ่ะก็จะละละเลงอะไรเงี้ยอ่ะแม่ก็อยู่ให้กำลังใจช่วย
oil ตัวแรกอีกตัวหนึ่งหมดไปก็คือ Clarins เหมือนกัน
อืม อืม
ตัวนั้นหมดไปแล้วก็เดี๋ยวรอล็อตใหม่
เดี๋ยวรอซื้ออืม
ใช่ค่ะรอซื้อพร้อมกันเราก็จะใช้ด้วยกัน แต่เราก็จะสลับอย่างที่บอกเราจะพยายามไม่ได้ใช้ตัวเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นตัวของ
อืมอืม
Ever Eden เหมือนกันนะคะ ยี่ห้อเดียวกันกับตัวขวดสีม่วงเมื่อกี้
อืมหืม
อันนี้เป็น Golden Berry Serum นะคะ ก็พอทาครีมทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะลงด้วยตัวนี้ชโลมด้วยตัว
ชโรมชโรมอืม
oil ตัวนี้ แต่ก็จะลงบริเวณแค่หน้าท้อง แล้วก็ตรงพวกข้อขาข้อพับขาข้างบนที่มันเป็นง่าม
อืม ใช่พวกนั้นจำนวนนะเออมันจะแตกง่ายพวกนานาเขาเตือนไว้อืม
บิกินี่อ่ะ ใช่มันจะแต่งง่ายมากสะโพกอะไรเงี้ย ก็จะพยายามลงตัวเนี้ยให้มากที่สุด
ใช่
นี่ใช้มานานมากแล้วนะยังเหลือเยอะอยู่เลยอะไรเงี้ย
ยังเหลืออยู่เออเขายังชั่วหน่อยจะได้ไม่เปลืองมาก
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าแบบเอออยากได้ราคาที่น่ารักขึ้นมานิดนึงนะก็จะเป็น
อืม
Mama Mio นะคะ Tummy Rub Oil อันนี้ซื้อใน
อื ม
Lazada Shopee อะไรอย่างงี้ได้
อืม
ก็ลองดูร้านดีๆ ที่เขารับรับ pre-order เนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นแบบตัว oil ที่ค่อนข้างเข้มข้นนิดนึง
อื
เออ ก็คือแต่ทาอันนี้ปุ๊บคือมันมากเลยนะ เนี่ยเนี่ยขวดยังมันอยู่เลย
อืมอืมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเวลาแกทาเนี่ยนะมันมันไปทั้งตัวโอ้ยเยอะแยะไปหมด
เออ ใช่ คืออันเนี้ยมันค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วก็ทาจนถึงหน้าอก
อืม
ลูกจะทาขึ้นมาถึงหน้าอกเลย เพราะว่าหน้าอกก็แตก
อืมอืม ใช่ใช่เพราะมันขยายไงอืม
ใช่ไหมมันขยาย ก็เลยต้องทาทั้งท้องทั้งหน้าอกก็ขึ้นมาหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเออตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออก็ work เนาะ
อ่า
แล้วก็มีรุ่นพี่อะไรเงี้ยใช้กันแล้วเขาก็เหมือนแบบรีวิวลงใน story ว่าแบบเออ
อ่า แนะนำอืม
work จริงๆนะสำหรับมามามิโอเขามีตัวพวกแบบครีมพวกอะไรพวกนี้ด้วยก็ลองไปดูผลิตภัณฑ์เขาได้นะคะ
อื ม
แล้วก็
ดูสิคะเยอะไหมคะกว่าจะได้นอนนะคะอืมเยอะมาก
ตัวนี้อันนี้ไม่สามารถเปิดได้นะทุกคนเพราะมันก็จะแบบเละเทะมาก
อืม
ตัวนี้ของ c o p a r i นะคะ ซื้อใน Sephora มันก็จะเป็น Organic Coconut Milk คือจริงๆ มันเป็น Moisturizer ที่เหมือนกับ oil อะเราลองหา research ดูอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าแบบฝรั่งที่ต่างประเทศอะใช้กันเยอะ ช่วงท้องช่วงอะไรเงี้ย แล้วกลิ่นดีมากทุกคนกลิ่นเหมือนขนมแบบมะพร้าวแบบมะพร้าว
อืม
toast แบบหอมอะ่ะ ก็คือพอใช้แล้วเออชอบ เนื้อมันจะค่อนข้างแบบมันแต่เข้มข้นมาก
อืม
ตักขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นเนื้อเหลวๆ warm ที่มือแล้วก็ค่อยชโลมลงที่
อืม อืมไม่รู้ชโลมกี่ชโลมแล้วเนี่ย
ที่
เลยไม่รู้ว่า
ที่พุง
ตัวไหนเป็นตัวไหนโอ้ย
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยที่ชอบเพราะมันเป็นวีแกน
อ่า
ใช่ มันปลอดภัยแบบออร์แกนิกอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาใช้ดูนะคะ
อืม
ก็
อืม
ถ้าดีก็เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังอีกที แต่ว่า so far ก็คือชอบ
อ่า
อืม นั่นแหละ
ก็คือชอบทุกตัวแหละที่ซื้อมาแหละเพราะว่าศึกษาแล้วอืม
ใช่ จริงๆ มันก็มีบางแบรนด์ที่ก็ลองมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ประทับใจเท่ากับพวกนี้ที่เอามาให้
อืม เท่าที่คัดมา ใช่
ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตสกินแคร์ในช่วงท้องนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์
อืม ออกมาเป็นยังไง
จนถึงเก้า เดือนจะเป็นยังไงว่า
เออ
คือเรื่องหน้าเนี่ยไม่ค่อยห่วง เราเคยใช้อยู่แล้วอย่างของ
อืม
The Afternoon อะไรเงี้ยที่เราบอกว่าเราเคยใช้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่า
ใช่แล้วผลลัพธ์ออกมาดีจริงๆตัวอื่น
ผลลัพธ์มันดีจริง ๆ แต่ว่าตัว อื่นๆน่ะ เช่นของตัวของอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาลองทดลองกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ๆอ่าเพราะเพิ่งท้องมาท้องแรกยังไม่รู้อืม
เออมันดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าผลลัพธ์จะเป็นไง ถ้าอันไหนดีจริง ๆ เดี๋ยวสุดท้ายเรามาสรุปให้ฟังตอนคลอดอีกที
เออถูกค่ะ
นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถไปตามตามได้นะคะ เพราะว่าบางตัวก็คือจริง
ค่ะ
ๆ บางตัวมันต้อง pre-order มาจากเมืองนอกแหละ แต่ว่าอย่างของ Skincare The Afternoon ก็
อืมใช้เวลานิดนึง ค่ะ
สามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะคะที่ไอ
ในไอจีได้เลย
จี The Afternoon เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆ
อ่า
ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปปรึกษากับน้องนุ่นได้ก่อนเลยว่าชอบตัวไหนอยากได้ลองตัวไหนหรือว่ามีปัญหาผิวยังไงน้องนุ่นให้คำแนะนำได้ดีมากๆก็
ค่ะ ตัวไหน อืม ใช่ สุดยอดจริงๆครีมเขา
ใช่ ลองเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ค่ะ
ใครมีสกินแคร์อะไรแนะนำในช่วงท้องสำหรับพุง
อื
<laughs> ก็แนะนำกันมาได้ในใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
ม
แล้วก็
ที่ว่าได้ผลนะเออเพราะเราเองเรายังไม่รู้ไงอืม
ใช่ที่ว่าได้ผล หรือว่ามีใครเคยใช้ตัวไหนในนี้แล้วรู้สึกว่าเออได้ผลจริงๆ ก็ลองแนะนำมาได้นะคะ
เออ
ในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะมาไล่อ่านนะคะ
ใช่
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย